สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกเสือเนตรนารีสำรองในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผู้กำกับแป้งแล้วก็ผู้กำกับเบลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ
เรื่องระเบียบแถวเบื้องต้นและท่าพักค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนนะคะ ผู้กำกับก็มีเกมสนุกๆมาให้ลูกเสือเนตรนารีได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูท่าทางประกอบในการเล่นกันเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าผู้กำกับพูดว่าปลาเล็กให้ทำมือแบบนี้นะคะ ปลาใหญ่ ปลากระป๋อง ปลากระโฮ อ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลากระป๋อง ปลากระโฮ โอเคค่ะ แต่เวลาเราเล่นนะคะ เราจะไม่เล่นช้าๆ เราจะเล่นให้เร็วขึ้นเร็วขึ้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลากระป๋อง ปลากระโฮ ปลากระโฮ ปลากระป๋อง ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลาเล็ก ปลากระโฮ ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลาใหญ่ ปลาเล็ก อ่า โอเคค่ะ ทำกันได้ไหมคะ
ต่อไปนะคะเราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกเสือสำรองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้ในเรื่องของระเบียบแถวเบื้องต้น ระเบียบแถวเบื้องต้นถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับน้องๆป หนึ่ง สำหรับลูกเสือป หนึ่ง เลยทีเดียวนะคะ ระเบียบแถวช่วยฝึกให้เรามีระเบียบวินัย ฝึกให้เรารู้จักที่จะฟังคำสั่งในกองลูกเสือของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นการสาธิตสำหรับท่าเบื้องต้นนั้นก็ไม่ได้มีท่าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมีท่าตรง ท่าพักในรูปแบบต่างๆ ซึ่งใช้ในกองลูกเสือที่เป็นท่าที่ไม่ยากมากนักเลยนะคะ แล้วก็ท่าซ้ายหัน ขวาหัน กลับหลังหัน แค่นี้เอง แต่ว่าผู้กำกับไม่ได้สาธิตคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะมีผู้กำกับอีกสองท่านมาช่วยในการสาธิตนะเอาผู้กำกับแป้งกับผู้กำกับเบลเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้กำกับแป้งนะคะ แล้วก็ผู้กำกับเบลนะคะสองท่านนี้จะมาสาธิตแล้วเราก็จะมาฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยท่าแรกนะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าตรง ท่าตรงนี้ถือว่าเป็นท่าพื้นฐานในการปฏิบัติ ท่าต่อๆไปได้นะคะ ถือว่าเป็นท่าที่สง่ามาก สง่ามากเลย เดี๋ยวลูกเสือเนตรนารีทุกคนยืนเหมือนผู้กำกับเบลกับแป้งเลย ผู้กำกับเบลผู้กำกับแป้งเลยนะคะ ยืนอยู่อย่างนี้เลย วิธีการยืนส้นเท้าชิด ปลายเท้าแกลองทำด้วยนะลูกทำด้วยนะคะส้นเท้ายิดส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกนะคะมือสองมือสองแขนเอาไว้ข้างลำตัวนิ้วเรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะคำสั่งในการใช้สำหรับท่าตรงนี้เราจะใช้คำสั่งว่าแพ็คตรง แพ็คแล้วตรงนะคะอ่ะพร้อมนะทำพร้อมกันเลยนะแพ็ค ตรง ยืดตัวอกผายไหล่ผึ่งตามองตรงไปข้างหน้านิ้วเรียงชิดติดกันแขนสองข้างวางไว้แนบลำตัวนี่คือท่าตรงที่สง่ามากในกองลูกเสือของเรานะคะอย่าลืมนะส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกเอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยวผู้กำกับสั่งใหม่นะคะพร้อมกันเลยนะ แพ็คตรง สวยมากสวยมากเอาละต่อไปหลังจากท่าตรงแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่ท่าพักท่าพักมีหลายท่าทีเดียวในกองลูกเสือจะใช้ที่สำคัญสำคัญมีสี่ท่านะคะท่าพักท่าแรกก็เป็นท่าที่อยู่ในท่าตรงนี่แหละเมื่อใดที่ผู้กำกับสั่งพักคำว่าพักนะเราจะใช้คำสั่งคำว่าพักให้ลูกเสือเนตรนารีทุกคนหย่อนเข่าขวานั่นหมายความว่าเรายืนตรงอยู่เราหย่อนเข่าขวาลงแค่นี้เองนะคะเป็นการผ่อนคลายอิริยาบถทำให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อบางทีเรายืนนานๆเนี้ยเราก็จะใช้ท่าพักแต่สำหรับท่าพักท่านี้เป็นท่าพักที่อยู่ในกองซึ่งจะขยับตัวไม่ได้นะ อยู่นิ่งๆอย่างเดียวแต่ใช้วิธีการหย่อนเข่า ถ้าเมื่อยเราก็เปลี่ยนเป็นหย่อนเข่าซ้ายได้เดี๋ยวเราจะลองสองวิธีนะใช้วิธีการหย่อนเข่าขวาก่อน ไปตรง พักนะ พัก หย่อนเข่าข้างขวาทีนี้พอเมื่อยปั๊บพอเมื่อยปั๊บเราสามารถขยับเองเป็นข้างซ้ายค่ะเปลี่ยนค่ะ ได้ แค่นี้ เราสามารถขยับนะคะผู้กำกับจะสั่งครั้งเดียวแต่ในขณะที่ยืนอยู่นานๆเราเมื่อยเราก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายได้ นี่ผู้กำกับจะสั่งแพ็คตรงนะคะทำพร้อมกันเลยนะแพ็คตรง เราจะพักใหม่นะ พัก เมื่อยละเมื่อยมากเลยเอาเปลี่ยนข้างสิลูกเปลี่ยนเองอ่ะดีมากเลยแพ็คตรง นี่เป็นท่าพักท่าที่หนึ่งซึ่งใช้ในท่าตรงแต่เพียงแต่ว่าหย่อนเข่าขวาต่อไปเป็นอีกหนึ่งท่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่ค่อนข้างจะสบายนิดนึงนะคะคือท่าพักตามระเบียบคำสั่งที่เราใช้คือจะใช้คำว่า แพ็คตามระเบียบพัก ตามระเบียบพักนั้นเราจะก้าวเท้าซ้ายออกไปเล็กน้อยพร้อมกับเอามือสองข้างไว้ข้างหลังไขว้ไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ เออผู้กำกับเชื่อว่าเด็กๆคงเคยเห็นแหละนะแต่ทีเนี้ยเรามาลองทำพร้อมๆกันเลยจะใช้คำสั่งคำว่าตามระเบียบพักนะ ผู้กำกับเบลหันหลังค่ะเดี๋ยวผู้กำกับเบลหันหลังเพื่อให้เด็กๆเห็นด้านหลังนะคะผู้กำกับแป้งอยู่ด้านหน้า แพ็คตามระเบียบพัก ก้าวเท้าซ้ายพร้อมกับเอามือไขว้ข้างหลัง ใช้คำสั่งตามระเบียบพักและก้าวเท้าออกไปพร้อมกัน แพ็คตรง เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งทำพร้อมกันเลยนะคะ ตามระเบียบพัก ดีมากค่ะ แพ็คตรง ทำได้ไหมคะ อ่ะ หันกลับมาค่ะ นี่เป็นสองท่าแล้ว ต่อไปเป็นท่าพักแบบที่สาม ท่าพักแบบที่สามนี้เป็นท่าพักตามสบาย ท่าพักตามสบายจะเป็นท่าเดียวกับท่าพักโดยใช้ท่ายืนตรง แต่อันนี้พิเศษกว่านิดนึงคือ ถ้าพักตามสบายเนี่ยเราหย่อนเข่าขวา แต่เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายได้ เราสามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนได้ แต่ยังคงยืนอยู่ในท่าตรงเช่นเดิมนะ อ่ะลองดูนะ พักตามสบายนะ เราจะใช้คำสั่งว่า ตามสบาย พัก พร้อมกัน แพ็คตรง ตามสบายพักนะ หย่อนเข่าขวานะ คุยกันได้นะ ตามสบาย พัก คุยกันสบายสบาย แต่ยังอยู่ในท่าตรงเหมือนเดิมนะคะ แพ็คตรง ขออีกรอบหนึ่งพร้อมกันนะ ตามสบายพักนะ ตามสบาย พัก คุยกันได้ แต่ยังอยู่ในท่าตรงเช่นเดิมนะ แพ็คตรง สามท่าแล้ว สุดท้ายท่าสุดท้ายเป็นท่าที่สามารถที่จะเดินออกไปจากกองได้เลยนะคะ ขยับแข้งขยับขาแล้วเดินออกไปได้เลย คือท่าพักนอกแถว พักนอกแถวนี้ สามท่าที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ยเป็นท่าพักที่อยู่ในกองหมดเลย เดี๋ยวท่าสุดท้ายจะเป็นท่าที่เรียกว่าพักนอกแถว เราสามารถเดินปลีกตัวออกไปจากในกองได้เลยนะ เดินออกไปจากกองได้เลยนะ แต่ไปบริเวณไกลไหม ไม่ต้องไปไกลนะลูก ไม่ต้องไปไกล เราจะยืนอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่ผู้กำกับเรียกปั๊บเด็กเรียกปั๊บเด็กๆจะได้ได้ยินแล้วก็วิ่งกลับมาเข้าแถวเหมือนเดิม อ่ะลองดูนะ แพ็คตรง พักนอกแถว ไปแล้ว นี่คือการพักนอกแถว เสร็จแล้วพอผู้กำกับเรียกว่า แพ็ค ต้องรีบกลับมา จัดแถวเหมือนเดิม และอยู่ในท่าตรงเหมือนเดิม ตรง เอาละ ท่าตรง ท่าพักสี่ท่า เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันตั้งแต่ท่าแรกนะ ตั้งแต่ท่าแรกนะ พร้อมกันเลยนะ เราจะยืนท่าตรง เด็กๆทำไปพร้อมผู้กำกับเลยนะคะ แพ็คตรง ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยก พัก จำดีๆนะลูก พักนะ หย่อนเข่าขวานะ แต่พูดกันไม่ได้นะ ตามระเบียบ พัก แพ็คตรง ตามสบาย พัก โอ้คุยกันได้ คุยกันได้แต่ยังอยู่ในท่าตรงเหมือนเดิม แพ็คตรง พัก นอกแถว เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการฝึกการปฏิบัติในท่าซ้ายหันขวาหันและกลับหลังหันสามท่าสุดท้ายนะคะอ้าวผู้กำกับแป้งมาเลยผู้กำกับเบล แท็ก โหมารวดเร็วทันใจมากเลยนะคะเอาละท่าแรกจะเป็นท่าขวาหันนะขวาหันเราจะทำสองจังหวะสองจังหวะเมื่อใดที่ได้ยินคำว่าขวาให้เปิดส้นให้เปิดปลายเท้าด้านขวา เปิดปลายเท้าด้านขวาเดี๋ยวเช็คก่อนไหนยกมือขวาสิลูกยกมือขวาอ่ะยกมือซ้ายสิลูก ยกมือซ้ายโอเคยกมือขวาอีกทีหนึ่งถ้าเมื่อใดที่บอกว่าขวาหันเราจะ หันไปทางขวานะสองจังหวะนะ ผู้กำกับจะสั่ง ขวาหัน คำว่าขวาให้หันเลยนะแล้วรีบนำเท้าซ้ายกลับเข้าไปอยู่ในท่าตรงนะอ่ะลองดูลองดูลองดูพร้อมกันเลยนะอ่ะยืนตรงนะ ขวา เดี๋ยวเปิดปลายเท้าก่อนเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าเราจะไปทางด้านขวานะเราจะได้ไม่หันผิดนะลูกนะ หัน ปึ๊บ รีบชักเท้าซ้ายไปอยู่ในท่าตรงส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกเหมือนเดิม ซ้าย เปิดปลายเท้าซ้ายนะเขาจะหันกลับมาท่าเดียวกับเรานะหัน อ่ะ ทบทวนใหม่ขวาหันนะคะขวาหันเมื่อใดที่ผู้กำกับบอกว่าขวาปั๊บเปิดส้นเท้าเอ้ยเปิดปลายเท้าเลยนะ ขวา หัน อ่ะหันกลับมาค่ะหันกลับมาพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งพร้อมกันอีกหนึ่งนะพร้อมกันอีกหนึ่งนะอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขวา หัน หันกลับมาค่ะ เมื่อขวาหันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำซ้ายหันซึ่งวิธีเดียวกันเลยวิธีเดียวกันเลยสองจังหวะเหมือนกันเลยซ้ายหันก็เราจะเปิดปลายเท้าซ้ายก่อนแล้วก็หันนะคะ ซ้ายเปิดปลายเท้าด้านซ้ายพอหันปั๊บหันเลยนะ หัน เอาใหม่ค่ะหันหน้ากลับมาค่ะ ช้านิดนึงนะช้านิดนึงนะซ้าย หัน โอเคดีมากค่ะอ่ะหันกลับมาค่ะคราวนี้เราจะทำทั้งซ้ายซ้ายหันและขวาหันนะซ้ายหันและขวาหันนะจำไว้ดีๆนะลูกถ้าสั่งขวาปั๊บเปิดปลายเท้าขวาถ้าสั่งซ้ายปั๊บเปิดปลายเท้าซ้ายจำไว้นะคะจำไว้ให้แม่นเลยนะผู้กำกับจะสั่งพร้อมกันเลยนะ แท็กตรง ขวา หัน ทำได้ไหมทำได้ไหมคะทำได้เนาะอ่ะอยู่เฉยๆนะสั่งต่อนะ ซ้าย เปิดไปเท้าซ้ายนะลูกหัน อยู่ในท่าตรงหันกลับมา จะสั่งขวาหันอีกรอบนึงนะเปิดไปเท้าขวานะขวา หัน จะสั่งซ้ายเพื่อหันกลับมาอยู่ในหน้าตรงนะเปิดไปเท้าซ้ายนะซ้าย หัน ดีมากค่ะดีมากค่ะเก่งมากเลยลูกสุดท้ายท่าสุดท้ายจะเป็นท่ากลับหลังหันวิธีเดียวกันลูกวิธีเดียวกันเลยคือการทำท่ากลับหลังหันเนี่ยเราจะหันไปทางด้านขวาเท่านั้นนะหมุนตัวไปทางด้านขวาเท่านั้นสองจังหวะเหมือนกันแต่เราหันหลังเราอยู่ด้านนี้เราอยู่ด้านหน้าทางนี้แต่เราหันกลับหลังไปทางด้านหลังแล้ว ไขว้เท้าไขว้เท้าสี่สิบห้าองศาก่อนนะดูจังหวะที่หนึ่งนะดูจังหวะที่หนึ่งนะกลับหลังหันนะคะเปิดปลายเท้าขวาอย่าลืมว่าหันไปทางขวาเท่านั้นนะ กลับหลัง หัน ไขว้เท้าก่อนนี่จังหวะที่หนึ่ง ต่อไปค่ะสองกลับมาอยู่ในท่าตรงเห็นไหมคะแบบนี้นะคะอ่ะหันกลับมาใหม่ลูกหันกลับมาใหม่ กลับหลังหันนะกลับหลังหันนะ กลับหลังเปิดปลายเท้าไว้หัน เก็บเท้าค่ะสองจังหวะนะเดี๋ยวจะนับจังหวะที่หนึ่งกับสองนะคะหันกลับมาค่ะ พร้อมนะกลับหลัง หันหนึ่งสองเห็นไหมคะสองจังหวะ จะสั่งกลับหลังหันอีกรอบนึงนะแต่ตอนนี้อยู่ด้านนี้นะแปลว่าหันหลังให้แล้วต้องกลับหน้าหันมาทางหน้าเดิมนะแต่เราอย่าลืมนะขวาเท่านั้นนะลูกนั่นหมายความว่าเดี๋ยวผู้กำกับจะหันด้านนี้นะลูก กลับหลัง เปิดเท้าขวาหันหนึ่งสองสองจังหวะเอาละขออีกรอบนึงขอกลับหลังหันอีกรอบนึงสองจังหวะนะ แพ็คตรง กลับหลัง หันหนึ่งสอง กลับหลัง หัน หนึ่งสองเก่งมากค่ะเก่งมากเลยเก่งมากเลยเชื่อว่าลูกเสือและเนตรนารีทุกคนคงทำได้เดี๋ยวเราจะฝึกตั้งแต่ท่าแรกพร้อมกันเลยย้ำฟังคำสั่งช้าๆชัดๆคิดตามแล้วปฏิบัติตามเรามาทดลองกันเลยนะอ่ะทุกคนอยู่ในท่าตรงค่ะผู้กำกับจะสั่งอย่างเดียวแล้วนะ เด็กๆดูผู้กำกับที่เขาสาธิตนะคะแล้วคิดตามไม่เป็นไรลูกฝึกทำ มันไม่มีใครทำได้ในครั้งเดียวหรอกนะแต่เราก็ต้องพยายามฝึกให้ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของกองลูกเสือเนาะอ่ะมาอยู่ในท่าตรงลูก ตรง ปลายเท้าแยกส้นเท้าชิดนิ้วเรียงชิดติดกันมืออยู่ข้างลำตัวนะคะจำไว้นะมองตามองตรงไปข้างหน้าอกผายไหล่ผึ่งอึ๊บ สั่งต่อแล้วนะ พัก พักหย่อนเข่าขวาแต่ว่าตอนนี้รู้สึกเมื่อย ขยับเป็นซ้ายได้ แพ็คตรง ตามสบายพัก หย่อนเข่าขวาแต่สามารถพูดคุยกันได้ แพ็คตรง พักนอกแถว ไปเรียบร้อยแล้วไปเลยแต่อย่าไปไกลนะแพ็คผู้กำกับเรียก รีบมายืนอยู่ในท่าตรงเลยหมู่ใครหมู่มันเลยนะ แพ็คตรง ขวา ขวา หัน ซ้าย ซ้าย หัน ต่อไปจะเป็นคำสั่งกลับหลังหัน กลับหลัง หัน หนึ่ง สองจะสั่งกลับหลังหันกลับมาหน้าเดิมนะ กลับหลัง หัน หนึ่ง สองโอเคเก่งมากตบมือค่ะตบมือตบมือตบมือเก่งมากเลยนะคะอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้กำกับป้ายค่ะผู้กำกับเบลเชิญเลยค่ะ การฝึกระเบียบแถวเบื้องต้นนะคะในท่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่าตรงท่าตรงซ้ายหันขวาหันกลับหลังหันหรือท่าพักทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานในกองลูกเสือของเรานะคะแต่อย่างที่บอกว่ามันมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับป หนึ่ง ของเรานะคะมันเป็นเรื่องใหม่ซึ่งลูกเสือทุกคนเนตรนารีทุกคนก็ยังไม่ได้เคยฝึกปฏิบัติมาเลยนะคะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรดูคลิปนี้แล้วลองฝึกดูนะคะลองฝึกดูก็อาจจะ ทำได้บ้างไม่ทำทำไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรก็ลองฝึกดูนะคะมันก็ไม่ได้ยากมากนะก็ฝากไว้ฝากไว้ให้เป็นการฝึกปฏิบัติก็แล้วกันนะคะงั้นพบกันใหม่ในคลิปต่อไปดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาการเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติระเบียบแถวเบื้องต้นท่าพักทำกันได้ไหมคะในลำดับต่อไปเราจะลองมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันลองดูนะคะว่าจะทำได้ไหมเอ่ย ข้อหนึ่ง รูปภาพใดเป็นการปฏิบัติในท่าตรง เฉลยกอไก่ ข้อสอง การปฏิบัติในท่าตามระเบียบพัก ตรงกับข้อใด เฉลยขอไข่ ข้อ สาม การปฏิบัติในท่าซ้ายหัน ขวาหัน ต้องปฏิบัติกี่จังหวะจึงจะเป็นท่าที่สมบูรณ์ กอไก่ สองจังหวะ ขอไข่ สามจังหวะ เฉลย กอไก่ ข้อ สี่ ท่าพักที่ใช้ในกองลูกเสือ มีทั้งหมดกี่ท่า กอไก่ สามท่า ขอไข่ สี่ท่า เฉลย ขอไข่ค่ะ ข้อ ห้า ข้อใดคือท่าพื้นฐานที่ใช้ในการฝึกระเบียบแถว กอไก่ ท่าตรง ขอไข่ ท่าพักตามระเบียบ เฉลย กอไก่ ท่าตรง ข้อ หก ท่าพักเป็นท่าเปลี่ยนอิริยาบถจากท่าตรงเพื่ออะไร กอไก่ เพื่อช่วยในการพักเหนื่อย ขอไข่ เพื่อช่วยในการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ เฉลย ขอไข่ เพื่อช่วยในการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ ข้อ เจ็ด คำบอก ขวา หัน ในจังหวะที่สองจะปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ชักเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาและอยู่ในท่าตรง ขอไข่ ชักเท้าซ้ายหมุนตัวกลับไปอีกด้านหนึ่ง เฉลย กอไก่ ชักเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาและอยู่ในท่าตรง
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเนื้อหาการเรียนรู้เรื่องระเบียบแถวเบื้องต้นและท่าพัก และสำหรับวันนี้นะคะผู้กำกับก็มีนิทานที่เป็นข้อคิดคติสอนใจ เรื่องโฉมงามกับนายมอซอ มีงามหนึ่งคนอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ อยู่ที่บนภูเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งบริเวณรอบๆบ้านของเขาจะประกอบไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ วันหนึ่งนะคะเขาเดินทางไปที่ตลาดโดยการที่นำเอาดอกไม้เหล่านี้ไปขายและแลกกับเหรียญทอง จากนั้นเขาก็นำเอาเหรียญทองไปขายเพื่อไปซื้ออาหารมาให้กับพ่อและแม่ของเขา เขาทำแบบนี้อยู่ในทุกๆวัน จนวันหนึ่งเขาเดินทางไปขายดอกไม้ และได้พบกับชายมอซอที่นอนอยู่ที่บริเวณพื้น เขาจึงถามชายมอซอว่าทำไมเจ้าถึงมานอนอยู่ที่พื้นแบบนี้เล่า ชายมอซอจึงตอบกลับไปว่า ข้าหิวมากๆเลย ข้ายังไม่ได้ทานอะไรเลย หญิงงามเมื่อได้ยินอย่างนั้นจึงสงสาร เขาจึงนำเอาขนมปังที่อยู่ในกระเป๋ามาให้กับชายมอซอได้รับประทาน ชายมอซอจึงกล่าวขอบคุณ และผ่านไปหลายวัน หญิงงามก็ยังคงไปขายดอกไม้อยู่เช่นเคย แต่ในวันนี้ในระหว่างทางที่เขากำลังจะกลับบ้าน เขาได้พบกับเจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเห็นว่าหญิงงามมีขนมปังอยู่เยอะมากมาย จึงเข้าไปวิ่งวนอยู่บริเวณรอบๆตัวของหญิงงาม ทำให้หญิงงามรู้สึกตกใจ และทำขนมปังหล่นพื้น ชายมอซอเดินผ่านมาพอดี จึงเข้าไปช่วยหญิงงาม เมื่อเขาช่วยหญิงงามเสร็จ หญิงงามจึงกล่าวขอบคุณ ชายมอซอและหญิงงามจึงได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเราช่วยผู้ที่ต่ำต้อยกว่าเรา วันหนึ่งเขาก็ต้องมาช่วยเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ